น่ะ
ได้ตา
น่ะ
เสกก่อนเสกให้เป็นอบ
อันนี้ก็เซ็กซี่เกิน
one two three อบ
one two three ดึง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  อ่ะแล้วใส่สุดเขียวคือแต่หนู
ลุกขึ้น
เขียวคืออยู่
ลุกขึ้นเลยไม่เป็นไรค่ะ
เขียวคืออยู่
จริง
อันนี้กางเกงแต่ว่าไม่
อันนี้มันเป็น
ชุดอยู่อ๋อ แต่ไม่
ทำไมกางเกงมันไม่คู่กัน
คู่กันเลยไหมมีแค่นี้ไหม
อ๋อหมายถึงว่า น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่
มีแต่อันเดียวนี่ที่เป็นคู่
ใครเอาออกมา
มีคู่แค่สีเดียว
ใครเอาออกมา
ยังไม่ซักนะคะเพราะว่ายังไม่
อันนอนเลย
ยังเขานอนเที่ยง เดี๋ยวนี้นอน5 โมงถึงเที่ยง เขาที่ว่าให้กิน โอ้ก็ใส่ได้นะ โชว์เยอะเนาะดิ้ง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 ทอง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 
ซื้อของนะ ซื้อของนะ
ซื้อของ มาออกมายายใส่ชุดเดิมให้ เดี๋ยวไปซักก่อนแล้วยังไม่ได้ซัก
มาไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาค่ะกินไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ชุดสวยมากเลยขอบคุณค่ะ อันองค์แองหน่อยแม่จ้าผู้ใดส่งมาให้ยายน้องเฟดหรือแม่แอนบุ เขาเจ้าเฟียงโปกหนามา
ง่วงยัง
มันได้แตก ไป3 ใบ
เอาอาไปเสียงตัวลงมา
นอนบอกอาร์ตทำอะไรอยู่ลูก
เอา อา
อาร์ตทำอะไรอยู่
อาร์ตนอน
อาร์ตนอนหรือว่าอาร์ตอาบน้ำ อาร์ตทำอะไรลูก น้าอาร์ตทำอะไรคะ ใช่ป้าบิวเหรอ ส่งถุงเท้ามาให้อ่ะป้าบิวกับป้ายุ้ยเหรอ
ไม่รู้ตากมาแต่ น่าจะใช่
ไปเกาหลีหรืออะไรมานี่แหละ ซื้อถุงเท้ามาให้หลาน เอฟเลย เออไข่ทำเป็นด้วย ว้าว เก่งมาก
รูปอะไรคะ
ดูดู
เครื่องบินพูดตามสิ
ไม้บน กี่อันหน้าอันหนึ่งอยู่ไหนนะบน บนบนบน
กุมารี
มาขึ้นบอกพองบอกแก้วเลย คุณแม่ พี่น้อง อะไรอะไรลูกโอ้ไปหาโอ้ไปหาอันหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้เนาะมันนี่ ยายพาไปลูก
ดูกล้องนี่มันมีเครื่องมันนุ่น
ไหน กล่องไหน
อันนี้อันไม่มันฝึก นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่ ใช่มันยังไม่เปิดสักที
เที่ยงบิน โอ้นี่ใหม่เลย เอาแม่ เดี๋ยวแม่ลองหาอันเก่าก่อนดิ ที่ไหนอะคะเอานี่ใหม่ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย หลอกค่ะ อุ้ย โอ้ย ฮัลโหลค่ะ หนูชื่อ
พายสายพลอยสาย
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ เก่งไหมคะ ใครเก่งมั่งเอ่ย
บัตรอยู่ไหนนะเอาบัตรอันนั้นมาเสียบค่ะ
คอยชิบอกให้ว่าแว่นตาดิมันขาดเปิดแล้วเด้อห่างหมดแล้ว อู้ทำไมผมหนูสวยจังเลยเนี่ย ดู ผม อะไรคะ บัตรการศึกษาโอ้บัตรการศึกษา เขียนว่าไงเอาพูดหน่อย โอ้โอ้มาให้แกะเอาไม้หยัดไหม พลอยพลอย อ๋อ มาติดแก้มยาย หนูจะอ่านเหรอคะ
อันนี้ต้องจะไปติดแก้มพลอยนะ
อ๋อ นี่คุณตา อันนี้อ่าน father mother
ไหนเอาติดแก้มพลอย
อุ้ยลิงก็มีนี่ไงเขาเอาการ์ดไปใส่กับแม่ไง
พลอยจ๋า
การ์ดไปใส่กับแม่